น้ำท่วมปาล์มท่านผู้ชมไว้ นะครับว่าสิตัด ปาล์มมันน้ำมาท่วมเมื่อคืนนี่ บ่แห้งนี่มันลงซื่อๆได้เมื่อคืนมาท่วมหลายเด้ พุ่น แล้วประมาณ กายหัวเข่าพุ่นล่ะเมื่อคืนนี่พุ่นกันมันไปฮอดไป เพราะว่า
ท่วมเป็นอาทิตย์แล้ว
จังว่าพูดถึงว่ามันมาเติมอีกเมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืน
ครับ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยทั้งอื่นทั้งไกลพี่น้องฝนดีบ่นอ ทั้งชัยภูมิทั้งมันจาพุ่น ฝนดีบ่นออีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยแล้วมึงเนี่ยพุ่น มันก็สิเฮ็ดอีหยังได้หรือคันปานนี่แล้วนะพุ่น ตกป่ามากกับหมากล้นมันก็เตะสีดินรถกับเขาเก็บบ่ได้บาดเนี่ย ได้นั่งเบิ่งกันซื่อๆนะ
ดีอย่างหนึ่ง
ดีอย่างได
หญ้าตาย
ก็แม่นอยู่ดอกหญ้าตายอยู่แต่ว่าป่ามันสิโลนมันเฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลย เลาะพี่น้อง เบิ่งกับความเป็นอยู่ท่านผู้ชมไป พี่น้องฝนไหลทั้งไหลแรงก็มาเอานี่เด้อน้ำนี่
เป็นถึง
มาปิ้งให้เนี่ย มันกระโพดฝนก็ได้ครับ
จักมื้อ
โอ้ย ตั้งแต่เที่ยวก้อนฝนจะมือแล้วเจ้าว่า
ไปกรีดยางอยู่มื้อเดียวได้ขาย
ได้เครื่องว่ามันเปียเครื่องเดือนแล้วบ่
เครื่องเดือนก็วันที่5ที่6
พุ่น อันนี้ก็คือ ภาพที่แท้จริงด้วยพี่น้องเด้อความเป็นอยู่ ของ ลูกหลานใหญ่หนาย่านนี่ละย่าเอ้ยแล้วมึงเนี่ย เฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้มันลงเลยครับมันลง แต่ว่าก็อีกหลายมือ อีกหลายมือ อันนี้ปุ่นเบิ่งห้อยกันมาดูห้อยกันพี่อยู่กี่สิ นี่มึงอีแม่ก็เอ้ย
เมื่อคืนนี่มาบึ้มบึ้ม
เมื่อคืนนี่มา ป๊าบหนึ่ง กับยางกะกรีดบ่ได้ ปาล์มกะตัดบ่ได้ ความเป็นไปก็เลยจังแลน ออกไปธุระข้างนอกก็สิไปหายามพี่น้องซะแล้ว ทั้งใด <laughs> สิไปไกลอยู่ จัก 2-3 มื้อ 4 มื้อพุ่นละจังสิโง่มา ก็ให้ลูกชายหลาแหละเฝ้าบ้านผู้เดียว ก็ดูแลอะไรซ้ำเราดูแลนั่นละ เอาก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้ออยากได้น้ำมาเอาในแม่เอ้ย
แก้ไปส่งบ่
หากินหาอยาก ซ้ำเถ่าซ้ำไปบ่ได้ผู้ใดก็ได้ ขอบความหักความกินฮอดพี่น้องแฟนเพลงนี่แหละไปเพิ่นก็บอกไปหาผู้นั้นแน่เด้อผู้นี้แน่เด้อ นะครับผมก็ต้องไปครับมีเวลาก็ต้องไปยามพี่ยามน้องครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ใส่ละ
ที่แน่ๆก็ได้
ที่แน่ๆก็คือน้ำท่วมปาล์ม อีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องทั้งกรุงเทพเป็นจะได้น้อทำงานอยู่ต่างจังหวัดหมู่นั่นชลบุรี พัทยาระยอง ใกล้ๆสุมองละทั้งเหนือก็ดี ทั้ง ภาคใต้ก็ดี นะครับที่เพิ่นสั่งซื้อยาสมุนไพรแก้โรคริดสีดวงของยายนายานมามีทุกภาคครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ
เอากล้วยเคี่ยหยัง
ความเป็นจริงความเป็นอยู่ของใหญ่หน้ายานเด้ออันนี้ก็แก้เติมแล้วนี่ก็บ่แก้เท่าไหร่หรอก ผมปลูกไว้ปีหนึ่งก็มาก็ได้ผลอยู่เด้ล่ะเนาะ ได้ผลอยู่เด้
ผู้ใดว่าปลูกปาล์มน้ำท่วมมันบ่เป็นหัวเบิ่ง
ใช่ <laughs>
ต้นนี้น้ำบ่เคยแห้งเด้
น้ำมันก็เห็นแก๊บเสียตัวนี้ครับนี่ ก็เป็นหัวดีพุ่นละกำลังซ้อนกันมากทุกคน
เบิ่งหัวมัน
โอ้ยพุ่นละซ้อนกันมาท่านผู้ชม พุ่น แล้วคนฝากว่าถาม ว่าใส่ปุ๋ยอันใดมันจังสิได้ก็พี่น้องคันอยากแน่ๆผมก็แนะนำแต่ปุ๋ยตลาดนั่นล่ะแต่ว่าพุทธว่าเขาก็มีปุ๋ยให้เลือกอยู่ คันอยากเฮ็ดอีหลีก็มาคุยกันกับผม ที่
คันว่าอยู่หน้ามันน้ำท่วมเบิ่ง
อันนี้ร่องน้ำนี่เฮ็ดร่องน้ำล้อมหัวล้อมหน้าที่ท่านผู้ชม
เพียงแอวบ่เนี่ย
เรียกแอวคนนี้ในร่องเนี่ย ลงไปเนี่ย เฮ็ดมันไหลล้อมพูนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าให้มันนี่แต่ว่าคันเฮาอยากให้มันตันเฮาก็ตันนี่ไว้ แต่ว่าปีหน้าก็สิเฮ็ดอยู่ก็สิตันนี่ถมนี่ไว้ให้มัน เกี่ยไปทางพุ่นมันจังบ่ได้แห้งง่ายนะ มีน้ำเลี้ยงดีเท่าใดมันยังเป็นหัวดุ
ถือไว้นะเอาไปเบิ่ง
ท่านผู้ชมครับนี่ มีน้ำเลี้ยงมันไว้มันก็แห้งเป็นหมากดี
น้ำไหลจนคู่เจ้าขาดแล้ว
น้ำไหลขาดแล้วบ่ โอ้ยบัดเนี่ย
เพื่อนคู่เจ้าขาดแล้ว คันหน้าขาดแล้ว
คู่
มาดอกปลาเนี่ยพ่อแง่
ฮะ
ต้องแหประมาณเนี่ยนะ
<laughs> วานว่าอะไรมันค่าอันนั้น พุ่นพี่น้องครับโอ้ยไปเมื่อเลยเอา ไปก็ไปเท่าแล้ว เฮ้ยเขาว่าไม่รักเขาเห็นรักแดนใส่กับยุพี่ผมใส่ผมตะกี้
คือเรากันมันเมื่อคืน
ครับนี่ครับน้ำท่วมเด้อพี่น้องครับน้ำฝนมาน้ำย่อยน้ำไหล
อันเรียกกล้วยแค่นี้ปลาแกกลับมา
ใส่ โอ้นี่มันรีไว้อยู่นี่วะ
ดีเลย
โอ้ฝุ่น เอา อันนี้ก็คือ สวนปาล์ม อยู่บ้านของยายหนาย่านได้อพี่น้องเด้อ ครับหาอยู่หากินไปพี่น้องครับ
ต้นนี้บ่เคยแห้งน้ำ
ไม่จักเสีย
บ่แห้งจักเสียเพราะมันอยู่ปาก
คน น้ำขังเท่าไหร่มันก็บ่ตายแล้วครับ
มันว่าน้ำท่วมสิตาย
เอ้ยบ่ตาย มันถือกับดินอย่างดินดานดินนั่น ดินเอียดดินนั่นนะ ปาล์มอ่ะดินเข้มไหม ดินเข้มดินเอียดนั่นแหละครับ
บ้านอบตเนาะ
อบตไฟน่ะบ่แนะนำอยู่ ครับจะน้อย
ท่วมใกล้สิฮอดคอกไก่แล้วคอกไก่อยู่ไกล
ไก่ก็เตรียมท่า สิโดดขึ้นค้อนแล้ว นี่แหละครับความเป็นมาความเป็นอยู่ครับพี่น้องครับ ก็หากินหาอยากตามภาษาละ ดิ้นรนไปผู้ใดก็ได้ อีพ่ออีแม่สุโขทุกคนนั่นล่ะครับฝ่อเฮียนฝ่อซ่านก็โอ้ยก็อย่าลืมเด้อ นะครับระวังเนื้อระวังโต ถนอมสุขภาพเจ้าของไปใส่ก็ระมัดระวังผู้เฒ่าผู้แก่เฮา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อยู่บ้านอยู่ซองก็ละเอาดูบ้านให้ดูถาลูกถาเต้าก็โอ้ย นะครับเป็นยังบุญนะครับ ลูกเป็นผู้เฒ่านี่อยากได้หลายคนก็เด็กน้อยพวกนี้ หามตะได้ยังเฮ็ดได้เวียกงานก็ได้ ครับพี่น้องครับอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำท่วมปามสิออกไปงานนั่นละ
ที่จริงเขาว่าสิมาซับให้มื้อนี้
เขาว่าสิมาซับให้มื้อนี้ว่าติแต่มาบ่ได้แล้วน้ำหลายปานนี้
ระวังน้ำลดวังหนึ่งหันน้ำลดว่าเสียเขามาซับให้กับฝนก็บ่หยุดนะ
ครับยอดบักอือก็หลายผู้ใดอยากกินยอดบักอือมาเอาเด้อ <laughs> เขาก็จะยังแต่บ่เก็บไปขายนั่นแหละ อยู่ข้างบ้านเนี่ยปลูกบักอือไปเด้พุ่นแล้วมึงดอกมันพุ่น เต็มอยู่พี่น้องเลยกินบ่หวาดบ่ไหว
เอาต้นมะขามป้อมเขาอยู่
ฮะ เอาบ่คนหลกเอาติพี่ แต่ก็ขอยว่ามันอยู่นี่เด้ล่ะ
เทียบบักอือเอาลง
ฮะ
เทียบบักอือเอาลง
โอ้ย
เทียบบักอือดึงลง
ห่วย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  ใช่ล่ะ
มันขาดพอรอแล้วบ่เนาะ
นี่บ่ โอ้ยเนาะเจ้ามาจ้องข่อยเฮ็ดหยังล่ะ
ตายแล้ว
หืม
ตายแล้วขาดพอรอแล้ว
เนี่ย
มันหักกว่าเด็กดึงลง
บ่
โอ้ยบ่อยู่ซ้ำ
หาใหม่มาอีกเนาะ หาใหม่ใส่เนาะ ต้นมะขามป้อมข่อยโอ้ย ซื้อมาตั้งหลายบาทเนาะ ต้นมันอือดึงลงแม่พี่น้อง
คนรัก
ว่ามันคนรักบักอันนี้ ว่าคนรักต้นมะขามป้อมนี่ นี่
บักอือบักอันนั้นก็ไปเอาลงนะพี่ไงมันสิได้ลงอยู่
ใคร โอ้ย
นั่นก็เริ่มแล้ว
มึง สูดึงของข่อยลงมาหยังล่ะ เนี่ย นี่ ต้องหาหลักมาอันนั้นแล้วเนี่ย
นั่นแล้วมันเรื่อง
มันบอกก็ต้องหาหลักมัน เสียบใส่ก่อน ดันคำจะสักไก่เหงามันเลยไหม ต้นเนี่ย คือเอาบ่แม่นดันทั้งพุ่นละทั้งพุ่นเอาทั้งพุ่นต้นนี้ทั้งพุ่นมันดันทั้งพุ่นไว้
ก็จะเชือกมัดดึงจ้องมาถึงนี่เสียกอยู่
บ่ บ่แม่นมันยังคำอยู่
เชือกมัด
ท่านกับเจ้าก็โคตรลงลึกๆคันทั้งพุ่นมันจะได้คำพร้อมเลย ก็มันยังไม่เห็นไหมก็ได้ดอกมัดเพราะมันยูน มัดสูงโพด แต่ว่าผักไอ้ บักอือเดี๋ยวส่วนใหญ่ผมหมากผมก็บ่เคยกินเท่าไหร่ผมกินแต่ยอดมันแต่ผู้ชมเด้อ ลวกกับป่นเนี่ยบ่จะตายขึ้นหมดแล้ว ป่นปลาไม่ใช่เหรอป่นปลาคอก็ได้ปลาดุกก็ได้ เจ้าคือบ่แก้ออกมา แค่นี้มันก็อยู่แล้วเธอนั่น มัดก็ได้บ่มัดก็ได้ เพราะมันมีง่ายคำยังไง นี่ ทำมาเขาก็จังมาเห็นไม่ซะตัว เอา
ย่านแต่มันงาบักอื้อจะเอา
บ่บักอื่นบนมาบนหอดออกไปบ่กี่มื้อก็มาอันนี้ต้นนั่นนี่ ต้นนี้ก็
กระท่อมทำ
ต้นกระท่อมทำใจ
อันนี้ปลูกกระท่อมเต็มเลย
ปลูกเต็มหมดแล้ว หมากับห้องน้ำโบโบหมาก็ได้ นี่คือบรรยากาศ อ้าวครับครับโชคดีโชคดี นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็สิออกไปหา น้องนุ่งสายันวันลุงก่อน
ฝนมาแล้ว
แต่ฝนมาพี่น้องเด้อกะนี่คือความเป็นไปความเคลื่อนไหวของไงหนาย่านครับมื้อนี้ ออกเดินทางอยู่ หลายมือเยอะยังมาหอดพุ่นเลยที่หอดอุบลมาพุ่นละเที่ยวนี้คือว่า ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับที่กดติดตาม และก็กด Subscribe และกดติดตามให้ใหญ่หนาย่านเด้อให้พี่น้องจงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสุขสุขคน ทำมาค้าขึ้นแล้วก็เป็นของโพมใส่ให้ลูกหลานเด้อปู่ย่าตายายสุขสุขคน เดินทางไปเทศตลอดปลอดภัยครับสวัสดีครับ